สวัสดีครับ เอา มาครับมาดูว่าป้าอรกำลังจะทำอะไร
สวัสดีค่ะป้าอรกำลัง ทำแกงหน่อหวายนะคะ ที่เอามาจากบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ใส่ ข้าวแช่ข้าวเหนียวแช่แล้วเด้อข้าวเหนียวแช่บ้านเฮานะ นะ แกงหวายแกงหวาย ตำใส่กับบักพริก พริกสดพริกแดง
ตำใส่มะเขือ
เออมะเขือ กินเผ็ดเผ็ด
มาดูสิว่าป้าจะทำอร่อยไหม
เลือดจะได้สูบฉีดดีๆ
แกงหน่อหวายนี่จะทำอร่อยไหม
ตำให้มันละเอียดละเอียด
ระวังโคกแตกนะป้า
ไม่แตกหรอก
มีใส่อะไรไปบ้างล่ะป้า
ใส่หลายอย่างอยู่ ใส่หลายอย่างอยู่เด้อแกงหวายบ้านเฮาเด้อ ใส่ข้าวเบียร์ใส่มะพริก ข้าวเบือคือข้าวเบือก็เป็นข้าวเหนียวบ้านเฮาล่ะเอามาแช่ แล้วก็มาตำใส่บักพริก ตำมันละเอียดละเอียด โขลกมันละเอียดละเอียด ใส่เวลาโดนอยู่เด้อแกงหวายเด้อค่ะเด้อ ส่วนได้กินก็ได้ครึ่งชั่วโมงพุ่นละ กินข้าวแลงได้นี่เฮ็ดกินข้าวแลง เดี๋ยวนี้จักทุ่มแล้ว2 ทุ่ม2 ทุ่มบ่
2 ทุ่มกว่าแล้ว
ฮะ
2 ทุ่มกว่าแล้ว
2 ทุ่มแล้วเนาะโอ้พอดีไปกินกับ3 ทุ่มพุ่นละ กินอิ่มแล้วก็จะได้ปอกหวายอีกเด้หวายพุ่นน่ะยังเป็นตั้งว่าหลายสอบอยู่2 สอบพุ่นน่ะ เฮาตะปอกได้สอบนึงแล้วเอาแบ่งให้หมู่นำ สิแบ่งเป็นหน่อไปให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าย่าน เสียนตับตำมือวะนี่
หนามหนาม
เออย่านน้ำตำมือน้ำหวายป้าก็เลยสิปอกซะก่อน ซึ่งสิแบ่งไปให้หมู่ ให้หัวหน้าจั่งสิแกง หนามมันตำมือป้าผู้เดียวก็พอซะ มามื้อแรกเขาก็สิเอาไปให้เขาเป็นกกเป็นนั่นเขาก็ว่าย่านหนามตำมือ บัดนี้ป้าก็สิบอกให้เพิ่นซะก่อนเฮ็ดให้เพิ่นซะก่อน นี่กำลังตำแกงกินเจ้าของซะก่อนนี่ มื้อนี่ ลุงว่าโอ้ยอยากกินแกงหวายว่าซั่น ป้าปอกได้สองมื้อแล้วล่ะนี่ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ นี่ใส่ตู้เย็นไว้นี่ ป้าก็สิเอามาแกงเลยนี่ ลวกน้ำร้อนออกน้อยๆ มันก็เป็นกรอบนอกนุ่มในล่ะนี่ คือหมากทุเรียนนั่นล่ะทุเรียนเฮิม เอ้าแหลกแล้วบัดนี้ได้ที่แล้ว นี่ล่ะชั่วสิได้กินก็จังซี่ล่ะต้องให้มันแหลกๆก่อน
พอแล้วป้า
แหลกแล้วเด้อบัดนี้ เตรียมแล้วบัดนี้ อ๋อ น้ำยานางเด้อนี่เด้อ น้ำยานางคั้นเรียบร้อยแล้ว ป้าคั้นใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย ยานางก็มาแต่บ้านเฮาหั่นล่ะ มาแล้วนี่ เรียบร้อยคั้นเรียบร้อย กรองเรียบร้อย สิละป้าก็แกงกินจังของป้าจั่งซี้ล่ะเอามายามใดก็ได้ เมื่อบ้านหาน้องชายหลากันน้องชายหลาก็ อยากได้หยังน้อเอื้อยเอ้ยว่าซั่นว่าอยากได้หวายหั้นแหล้วว่าซั่นเอ้ยว่า ซื้อให้เอ้ยแหละ ของฝากจากบ้านโกกอก
บ้านลุงพล
ของฝากจากบ้านลุงพลบ้านโกกอกเนาะก็ของฝากจากโกกอกบ้านลุงพลป้าแต๋น ไปยามใดก็ อยากกินหยังอยากกินหยังถามเอ้ย
อยากกินแต่หน่อหวาย
เอ้ยก็บอกว่าโอ้ยก็แกงหน่อหวายแหล้วใส่ไก่ แต่ว่ามื้อนี้หั่นป้าอรแกงใส่หมู แกงใส่หมูเด้อมื้อนี้เด้อ แกงใส่หมูหมูสับ ซื้อหมูสับมา เนี่ยแกงใส่หมูสับ หมูสับมา30 บาท กินแบบประหยัดประหยัด30 บาท เทใส่หม้อชึบ เฮ็ดน้ำได้สันนะ ป้าก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเด้อสูตรของป้าอรเด้อนี่เด้อแกงหวายเด้อค่ะเด้อ
สูตรไผสูตรมันเด้อครับ
จ้า นี่ล่ะน้ำยานาง บีบข้นๆเลย น้ำยานางมาจากบ้านเฮาก็คั้นแล้วก็กรองใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ กินได้โดนโดน ไปแล้วได้บัดนี้ไปติดแก๊สกันเด้อบัดนี้เด้อ ไปตั้งไฟกันเด้อนี่เด้อ ป้าอรไปตั้งไฟก่อน ติดแก๊สตั้งไฟก่อน ตั้งหม้อแล้วได้ กินเลย ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว หม้อแกง
ผักไม่ล้างอ่ะป้า
ฮะ
ผักล้างไหมผัก
ล้างอยู่ผักก็ล้างอะเนาะ
ใส่ผักอะไรบ้างป้า
ใส่ผักขา แกงใส่ผักเนาผักเนาบ้านเฮา เดี๋ยวกันเด้อ ตามมาบ่ มาเบิ่ง มาเบิ่งบ่ มาเบิ่งพี่บ่